เมื่อวานนี้เนี่ยนะเพราะว่าเขาบอกไว้แล้วว่าเมื่อวานนี้เขาจะเคลื่อนขบวนใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนไหวกันนะคะที่ลานคนเมืองนะมีการจัดกิจกรรมกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการพักค้างคืนด้วยนะถึงแม้ว่าทางกทมจะยืนยันว่าไม่อนุญาตก็ตามนะคะโดยมีการแขวนป้ายผ้าของเครือข่ายต่างๆค่ะแล้วก็มีการเดินทางเข้าสมทบในพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือกลุ่มนีโอลานาแล้วก็คนจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถไฟเลยนะคะมาที่ลานคนเมืองแล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะแกนนำนายภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลนะคะก็ได้ประกาศนัดหมายทำกิจกรรมค่ะเน้นการปราศัยกลุ่มต่างๆนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนไปยังศูนย์สิริกิติ์ในช่วงเมื่อวานนี้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ตอนสายๆเนี่ยก็มีกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะนำโดยนายพีรพงษ์เพิ่มพูนแนวร่วมจัดการชุมนุมเพื่อสื่อสารเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคก็นำมวลชนบางส่วนนะคะขึ้นรถกระบะสี่คันค่ะพร้อมกับมีป้ายข้อความด้วยนะคะก็ออกจากลานคนเมืองไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจากนั้นก็เอาป้ายลงมาติดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปมีการควบคุมฝูงชนนะคะไม่ให้มีการเข้าไปชุมนุมในพื้นที่โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย